SR ผ้าม่าน บริการติดตั้งผ้าม่าน มูลี่ ม่านปรับแสง วอลเปเปอร์ ซักม่าน ประเมินราคาฟรี โทร 0918179619 คุณบุ๋ม Facebook Page SR ผ้าม่านบุรีรัมย์ ซุ้มประตูเข้าห้องครัวนะครับ จะเป็นการทำแบบโค้งนะครับคล้ายๆกับประตูโรมันนะครับ นี่ครับผม ยังคงความเป็น บ้านเก่านะครับอิฐบล็อก ดูระบายอากาศนะครับ เป็นกระเบื้องลายหิน ผมชอบลายนี้มากเลยครับ สวยมากเลย สวัสดีครับมาพบกันแล้วนะครับผมกับช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับแขกนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้านหนองดุงตำบลเมืองแกอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ผมก็มีบ้านโมเดิร์นสวยๆนะครับผมในงบประมาณ 470,000 บาทนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าถูกหรือแพงเข้าไปชมกันก่อนนะครับบ้านหลังนี้นะครับจะมีอยู่2ห้องนอน2ห้องโถง1ห้องครัว1ห้องน้ำแล้วก็1ระเบียงหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวเราให้ดูรอบบ้านกันก่อนนะครับภาพรวมของตัวบ้านว่าเป็นยังไงครับ เป็นไงครับสวยไหมครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในเลยครับตามผมมาเลยบ้านหลังนี้นะครับจะมีความกว้างอยู่ที่6เมตรนะครับลึก 12.5 เมตรนะครับมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่63ตารางเมตรนะครับและส่วนของระเบียงนี้ครับจะมีความกว้างอยู่ที่6เมตรลึก 2.5 เมตรนะครับก็จะมี เสาระเบียงนะครับผมตกแต่งด้วยโทนสีเทาเข้มนะครับตัดด้วยบัวสีขาวนะครับบนล่างนะครับก็อันนี้จะเป็นการแต่งเสาระเบียงหน้าบ้านนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด3ต้นนะครับ ห่างกันอยู่ล็อกละ3เมตร3เมตรนะครับผมก็ตรงนี้ก็จะเป็นการปูพื้นด้วยกระเบื้องขนาด 40 x 40 เซนติเมตรนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของระเบียงหน้าบ้านนะครับจะมีความกว้างอยู่ที่6 x 2.5 เมตรนะครับ ในส่วนของโครงสร้างหลังคานะครับก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับแปจะมีขนาดอยู่ที่2 x 1 นิ้วนะครับเป็นแปเหล็กกาวไนท์นะครับแล้วก็เหล็กจันทันจะมีขนาดอยู่ที่เหล็กจันทันเขาเรียกว่าเหล็ก C3 นะครับเป็นเหล็กกาวไนท์นะครับอันนี้คือเหล็กจันทันนะครับหลังคาเมทัลชีตนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโครงสร้างหลังคานะครับเรามาดู detail ของด้านหน้าตัวบ้านกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าของตัวบ้านนะครับจะมีความกว้างอยู่ที่2เมตรนะครับสูง2เมตร10เซนติเมตรนะครับจะเป็นกระจกใสเขียวนะครับอลูมิเนียมอบขาวนะครับจะเป็นประตูอลูมิเนียมอบขาวกระจกใสเขียวนะครับเป็นประตูบานเลื่อนนะครับเลื่อนได้ทั้ง2บานเลยนะครับ ก็จะมีบัวนะครับติดตั้งรอบบานประตูเลยนะครับตกแต่งรอบบานประตูเลยนะครับ นี่เป็นบัวปูนนะครับทาสีขาวนี่ครับบ้านนี้ก็จะมีป้ายเขียนว่าบ้านนี้ดีทรัพย์สินพูนทวีนะครับโอ้ ในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นหน้าต่างบานโชว์ของห้องนอนห้องแรกของตัวบ้านนะครับจะมีขนาดอยู่ที่50เซนติเมตรสูง1เมตร50นะครับจะเป็นหน้าต่างอลูมิเนียมนะครับอบขาวนะครับกระจกใสเขียวนะครับที่มองเห็นเป็นสีฟ้านี่คือม่านนะครับม่านเป็นสีฟ้านะครับก็จะตกแต่งด้วยขอบบัวปูนนะครับรอบวงกบหน้าต่างเลยนะครับ ก็จะมีหน้าต่างบานโชว์บานตายอยู่2ที่นะครับของห้องนอนห้องแรกนะครับนี่นะครับ ขนาดเดียวกันเลย เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็น สีกันเปื้อนนะครับสูง20เซนติเมตรนะครับ สูง20เซนติเมตรนะครับ โอเคเราไปเข้าข้างในกันตัวบ้านกันนะครับ เชิญตากล้องเข้าไปก่อนเลยครับ เข้ามาแล้วก็จะมีห้องโถงนะครับขนาด6คูณ3เมตรนะครับจะเป็นห้องโถงที่มีอยู่2ห้องนะครับ18ตารางเมตรนะครับ ในส่วนของพื้นนะครับจะเป็นพื้นกระเบื้องนะครับธรรมดานะครับ40คูณ40เซนติเมตรนะครับ เป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนะครับ ฝ้าจะเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับโคมไฟดาวไลท์ขนาด4นิ้วมีอยู่ทั้งหมด3ดวงนะครับ3โคมนะครับ ในส่วนของปลั๊กไฟนะครับจะมีปลั๊กไฟใช้สอยอยู่3จุดนะครับอันนี้จุดที่1นะครับจุดที่2แล้วก็จุดที่3ตรงนั้นแล้วก็จะมี ช่องเสียบสายเคเบิลทีวีอยู่ ช่องหนึ่งนะครับ สวิตช์ปิดเปิดไฟก็มีอยู่2จุดนะครับตรงนี้กับตรงนู้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเบรกเกอร์ของตัวบ้านนะครับเป็นส่วนที่ควบคุมไฟของตัวบ้านนะครับประโยชน์ของมันครับนอกจากจะตัดไฟแล้วก็จะจ่ายไฟไปยังในแต่ละอุปกรณ์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเช่นเครื่องทำน้ำอุ่นแอร์ระบบไฟในบ้านนะครับหรือไม่ก็ แสงสว่างของไฟในบ้านครับอย่างเช่นหลอดไฟอะไรเงี้ยครับจะเป็นการแยกประเภทของไฟเลยนะครับเบรกเกอร์อันนี้นะครับเรามาดูห้องนอนห้องแรกนะครับ detail ของห้องแรกก็คือรายละเอียดของห้องแรกจะเป็นประตูบาน UPVC นะครับขนาด80สูง2เมตรนะครับวงกบไม้ครับเข้ามาเลยครับเข้ามาก็จะเป็นห้องนอนที่มีขนาด3คูณ3เมตรนะครับสูง2เมตร50ฝ้าก็จะเป็นฝ้าฉาบเรียบครับผม ก็จะมีโคมไฟดาวไลท์อยู่2โคมนะครับ เดี๋ยวเปิดหน้าต่างให้ดูนะครับหน้าต่างก็จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะครับขนาดเมตรคูณเมตรนะครับอลูมิเนียมอบขาวนะครับกระจกใสเขียวนะครับ เลื่อนได้2บานเลยสเปคหน้าต่างนะครับจะมีขนาดเท่ากันทั้งบ้านเลยนะครับ จะแตกต่างกันแค่ ตรงนี้พิเศษหน่อยห้องนอนห้องแรกจะเป็นหน้าต่างบานตายนะครับเป็นหน้าต่างโชว์หน้าบ้านนะครับอันนี้บานตายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นม่านพับนะครับ อันนี้ก็เป็นม่านที่ทำโดยทีมงานของ SR ผ้าม่านทีมงานเรานี่เองนะครับ เดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้ข้างล่างนะครับถ้าสนใจนะครับ ตรงนี้ก็จะมีปลั๊กใช้สอยอยู่1ที่นะครับ2ที่นะครับขออภัยนะครับ อันนี้เป็นปลั๊กจุดหนึ่งแล้วตรงนั้นอีกจุดหนึ่งนะครับมีอยู่2ที่นะครับนี่เป็นปลั๊กใช้สอยภายในห้องนอนนะครับแล้วก็มีสวิตช์ ปิดเปิดไฟอยู่อันหนึ่งนะครับเป็นควบคุมไฟดาวไลท์ของห้องนอนนะครับ โอเคเราไปห้องนอนห้องที่2กันต่อเลยครับ เรามาดูห้องนอนห้องที่2นะครับ ก็รายละเอียดเหมือนกันเพียงแต่ว่าด้านนี้จะมีห้องนอนจะเป็นห้องนอนที่มีหน้าต่างอยู่ด้านเดียวนะครับ หน้าต่างขนาดเมตรคูณเมตรนะครับหน้าต่างบานเลื่อนอลูมิเนียมอบขาว เลื่อนได้ทั้งสองบานเลย พื้นก็เป็นพื้นกระเบื้องธรรมดา40 คูณ 40 เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้จะตัด จะเป็นสีกันเปื้อนนะครับ ความสูงอยู่ที่ 10 เซนติเมตรนะครับนี่คือสีกันเปื้อนหรือเรียกแบบบัวบ้านจะเรียกบัวบ้านก็ได้นะครับสีบัวบ้านนะครับ สีบัวบ้านขนาด 10 เซนติเมตรนะครับเป็นสีเทาเทาเทาเข้มๆนะครับ สีของผนัง ห้องนอนจะเป็นสีขาวฝ้าฉาบเรียบโคมไฟดาวไลท์2ดวง นะครับ อันนี้ก็ในงบประมาณ 470,000 บาทนะครับส่วนเบอร์ช่างเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับก็ราคาน่าจะต่อรองกันได้นะครับแต่ช่วงนี้เหล็กแพงก็น่าเห็นใจช่างนะครับผมแล้วก็น่าเห็นใจลูกค้าทุกคนเหมือนกันนะครับในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ซุ้มประตูเข้าห้องครัวนะครับจะเป็นการทำแบบโค้งนะครับคล้ายๆกับประตูโรมันนะครับขอเชิญเข้ามาในห้องครัวเลยครับเชิญเข้ามาในที่ห้องครัวเลยนะครับห้องครัวนะครับจะมีขนาดอยู่ที่4 เมตรนะครับตรงนี้นะครับกว้าง4 เมตรนะครับ ตรงนี้กว้าง4 เมตรนะครับ แล้วก็ยาวไปจนถึงเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับ4 เมตร 40นะครับ4คูณ4 เมตร 40นะครับ กระเบื้องเป็นกระเบื้องธรรมดานะครับ35คูณ35 เซนติเมตรนะครับ กระเบื้องห้องครัวนะครับ ฝ้าก็จะเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ มีโคมไฟดาวไลท์ ขนาด4 นิ้ว2ดวงนะ2โคมนะครับ สวิตช์ปิดเปิดก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ควบคุมไฟดาวไลท์นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นสวิตช์อันนี้จะเป็นปลั๊กนะครับ เอาไว้ใช้สอย มีอยู่2จุดนะครับนี่กับตรงนี้ นี่ครับผม ยังคงความเป็น บ้านเก่านะครับอิฐบล็อก ดูระบายอากาศนะครับ นี่ครับสวยนะครับยังใช้ได้ครับปัจจุบันนี้ก็ยังนิยมใช้กันอยู่นะครับ มาดูตรงส่วนของเคาน์เตอร์ห้องครัวนะครับจะเป็นเคาน์เตอร์ที่มีขนาดอยู่ที่ความกว้าง60 เซนติเมตรนะครับซึ่งมีขนาดเท่ากับ แผ่นกระเบื้องแกรนิโต้เลยนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับ แล้วก็จะมีซิงค์ล้างจานอยู่1หลุมนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเคาน์เตอร์ก็จะมี ประตูบานซิงค์ อยู่1คู่นะครับ เอาไว้เก็บจานเก็บข้าวของนะครับ อันนี้จะเป็น UPVC นะครับ ตรงนี้จะไม่มีอะไรจะเป็นที่วางที่ใส่แก๊สนะครับ ที่เก็บถังแก๊สนะครับ สูง 80 เซนติเมตรนะครับ โอเคเราไปดูห้องน้ำกันนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับทางเข้าห้องน้ำนะครับมีความกว้างอยู่ที่ 1.50 เมตรนะครับเราดูห้องน้ำครับผม เรามาดูรายละเอียดของห้องน้ำกันเลยนะครับตั้งแต่ประตูเข้าเลยนะครับจะเป็นประตู PVC นะครับขนาด 70 เซนติเมตรนะครับ สูง 180 นะครับ ผมสูง 185 ผมไม่สามารถที่จะเข้าหน้าประตูห้องนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมเป็นไซส์ที่ต้อง 2 เมตรเท่านั้นนะครับบ้านผม <laughs> เข้ามาก็จะเป็นพื้น กระเบื้องผิวหยาบนะครับ ในส่วนของผนังก็จะตกแต่งด้วย กระเบื้องบุผนังลายหินนะครับ สวยงามมากเลยครับขนาด30 x 60 เซนติเมตรนะครับ นี่ 60 นี่ 30 นะครับ เป็นกระเบื้องลายหินผมชอบลายนี้มากเลยครับสวยมากเลย ห้องน้ำนี้จะมีขนาดอยู่ที่ 160 นะครับแล้วก็ลึก2.10 เมตรนะครับ จะไม่มีแบ่งโซนเปียกโซนแห้งนะครับก็จะนี่ก็จะเป็นฝักบัวธรรมดานะครับอันนี้ก็จะลอย สายร้อยสายไฟไว้น่าจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ก็จะมีบล็อกอิฐบล็อก ระบายอากาศแล้วก็จะมี ช่องลมนะครับ หน้าต่างอลูมิเนียมบานเกล็ดนะครับเป็นกระจกบานซ้อนนะครับ แล้วก็จะมีกระจกแล้วก็จะมีที่วางอุปกรณ์เกี่ยวกับการอาบน้ำในห้องน้ำนะครับก็จะมีก๊อกน้ำ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ปูขึ้นมาสูงอยู่ที่ 1 เมตรนะครับ ครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมหลังจากที่ดูบ้านหลังนี้ที่ผมรีวิวให้ดูนะครับผมถูกใจกันบ้างไหมครับก็ในงบประมาณ 470,000 บาทนะครับนำไปเป็นไอเดียได้นะครับผมราคาก็ไม่แพงนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรช่างเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมเขกนะครับแล้วก็ช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับและอย่าลืมกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับโอ้ที่สำคัญนะครับผมต้องขอขอบคุณเจ้าของบ้านนะครับแม่อ่อนจันทร์นะครับที่อนุญาตให้ถ่ายทำรีวิวบ้านหลังนี้ไว้เป็นไอเดียให้กับพวกเราได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ